เปิด Photoscape ขึ้นมาก่อน เป็น แอปแก้ไขรูปภาพใช่ไหมครับ ก็กดคำว่าแก้ไขภาพ พอเลือกแก้ไขภาพแล้วครับ ตรงนี้เขาจะให้เราเลือกรูปมานะครับ ที่เราต้องการจะ แก้ไข ตัวเลขนะครับสมมติผมเลือกอันนี้มานะครับ เวลาแก้ไขตัวเลขนะครับ เราก็จะดูสีพื้นหลังก่อน อันนี้เป็นสีขาว ก็จะทำได้เลย ก็กดตรงคำว่าเพิ่มวัตถุนะครับ เพิ่มวัตถุ นี่ แล้วก็ตรงนี้ครับจะมีเครื่องมือเห็นไหมครับ เป็นรูปหลาย ๆ อย่างเลย อย่างเช่นอาจจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมก็ได้ครับ จะได้จัดการง่าย สี่เหลี่ยมข้างล่างนะครับ รูปนี้ แล้วก็พื้นเป็นสีขาวครับ กดตัวนี้ก็ได้ครับ ตัวนี้คือเครื่องหมาย เครื่องมือการดูดสีนะครับ เราจะเอาสีพื้นหลังตรงนี้เพื่อลบให้มันเนียนนะครับ กดรูปนี้ อย่างเช่นเอา เป็นเลข2เป็นเลข3ใช่ไหมครับ นี่โอเค ก็จะ ต้องดูความเนียนครับ อันนี้เมื่อเราเสร็จแล้วตรงนี้จะเป็น สี่เหลี่ยม1อันนะครับ แล้วก็กดที่หน้าหลัก แล้วก็กด เพิ่มวัตถุอีก1ครั้งนะครับ แล้วก็กดเห็นไหมครับ เราจะ ขยับสี่เหลี่ยมนี้ได้ แล้วก็เลื่อนหดขยับให้ดีครับ อย่าไปให้ทับอีกตัวเลขหนึ่ง จากนั้นนะครับผมจะเปลี่ยนตัวเลขครับ เวลาสลับเครื่องมือครับ ก็กดหน้าหลักก่อน แล้วก็กลับมาเพิ่มวัตถุอีก แล้วก็กดตัว T ครับ อันนี้มันอันเก่านะครับ ก็กดตกลงไป มันขึ้นมาทับกัน ก็ลบออก อันนี้มันขึ้น แป๊บนึงนะครับ มันขึ้นตัวเลขเก่าที่เราพิมพ์ไว้ครับ ก็ลบ เปลี่ยนเป็นเลข3นะครับ แล้วก็กดตกแต่งให้ดีครับ ตกแต่งตัวอักษรอะไรให้มัน เป็นฟอนต์เดียวกัน กับตัวเลขเดิมนะครับ แล้วก็มาวาง นี่ครับ เห็นไหม แต่ก็ต้องทำให้เนียนนะครับ ดูฟอนต์ตัวอักษร ดูฟอนต์ตัวเลขว่ามันใช่ตัวเลข แบบเดียวกันไหมเนี่ย ถ้าวันนี้เราดูว่าโอเคแล้วเราก็กดบันทึก ขวาล่าง ครับ แค่นี้เองเราก็จะได้รูปแล้ว